อ้าว มาแล้วก็หวัดดีพระ พี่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 ด้วงหวัดดีหน่วยของตา <laughs> เลอเลอเออ เลอเลอต้องหวัดดีปีล่วงหนุ่ย เออปีล่วงหวัดดีกองไม่ได้เออ ไม่ได้ น้องเลอเลอต้องหวัดดีปีล่วงหนุ่ย ดีดีดีก็ดีไอ้ล่วงหนุ่ยอย่าแล่งเอ้ยกับปลานเออ อย่าแล่งเอ้ยแล่งตัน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 ไอ้หนุ่ยไม่ตรงใจเอ้ยเออ อย่าเออกับปลาอ่ะโยมเลอเลอมีผลงานเพลงไหมเออมีเพลงอะไรอ่ะ พวกตังอำเภอ <laughs> อันนี้เป็น กูแควดกับลิลลี่ปอตานุยอ๋อเป็นกูแควดของ ลิลลี่นี่เพลงอะไรนะ จะเหลือกูตั้งตั้งอำเภอตึงกล้องเลอเลอ พวกตั้งอำเภอ อ๋อเข้าใจแล้วก็ไปพักก่อนหน่อยนะเดี๋ยวกลับมาออกใหม่นะนายโยมนะ เออน่ารักดีนะเลอเลอนะค่ะ บอบอยวง ว่าไงอ่ะมิ่นปากปอล่วงตรงอ๋อโยมไปก่อนเดี๋ยวอาตมาจะยิงเอา <laughs> ไปก่อนเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนมาแล้วนะค่ะ ก็ก็ก็เบียร์ยี่จิบเตเตเตโยมมาอย่าเจ้า ให้ไปตาลงหน่อยได้บ้างไหมยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปตัดยางโยมเลย ต้องไปตัดยางให้โยมก่อนนู่ถึงยังตังไปพักผ่อนก่อนไปเรื่อยๆค่ะ ว้ายยังตดเหลา <laughs> ร้อยเป้ อีเลื่อนเลอ เออ เพลงอะไรนะของเลื่อนเลอเพลงพัวตังอำเภอร้อยเลอเลอ เอ้าก็กูแล้วแล้วก็เดก้ามาชมตอนนี้ เอ่อ ก็เพลงกันได้กับก็เพลงกันได้อ่าก็เพลงไรกันว่ากันมา เออหวัดดี คุณอุไรวัน เอ่อคุณชลตีสมจิตคุณสริยาคุณ เอ่อ วีระรงค์สายปินบุญยริศสวัสดีกันในนังสวัสดีครับก็เป็นไรว่ามาสวัสดีครับไม่ได้ตากันมาเลยอ่าสวัสดีครับคุณมานิตคุณพรทิพย์สวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีหลายคนรูบินอ่า รูบิน รูบินไม่ใช่รูบินแต่แรกก็เรียกรูบิน รูบินคือคือรูแต่รูมันยังรูแต่ถึงมันบินนี่ นั่นทีนี้พอรูบินทีหลังก็ว่าอย่าเรียกไอ้รูบินเออเปลี่ยนเจินแต่มันน่าเกลียดเลยเปลี่ยนเป็นบินปอน <laughs> โรเปียโต <laughs> ชัดเจนกวน เออ เอาวันนี้วันพระพ่อตานุ้ยพ่อให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องได้สักนิดไหม โอ้เป็นพระเป็นเจ้ามาต้องรู้เลยไม่ใช่บวชสุมเสสุมมาเออ ไม่ได้บวชสุมเสสุมมาบัดสีตายโหงโค้งลิ้นเนอะแล่งให้ปล่อยพ่อตัน เออ วันนี้วันพระโยมต้องก้าวใจการไปวัด วันพระนี้ คือหมายความว่าญาติโยมเข้าวัดเพื่อทำเรือ เข้าไปพระได้แลแล้วบายใจนี่ <laughs> เอ โยมไปวัดครั้งหลังนั้นอาตมาขอร้อง อย่าแต่งชุดอย่าแต่งชุดประเจอประเจอไม่ปันเรือไอ้นุ่งสั้นนุ่งสั้นไปเข้าวัด <laughs> นุ่งสั้นเข้าวัดปลากไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องทำวัดเลยอ้าวนั่นเป็นการทดสอบจิตใจพระ ทดสอบจิตใจเออ เวลาไปนั่ง ไอ้พระฉันข้าวฉันอะไรพระนี่จะได้นั่งสมาธิปลงยุบหนอปองหนอว่ามันเป็นเช่นนั้นแล ของโยมอวบใหญ่เต่งตึงขาวป่องลองช่องเป็นยังไงสักวันก็ต้องกลายเป็นน้ำเหลืองกลายเป็นหนอง นั่นเออ แล้วไว้ทำไร ปันเปลือก็แต่งนุ่งสั้นหนุ่มสั้นมาได้ดีใส่แต่ชั้นในกับกางเกงในมานั่งหาพระ เปลือพระจะได้สงบสติไม่ต้องพระกลางคืนไม่ต้องเข้าไปในป่าช้าเวลานั่งสมาธินั่นเออ ได้บุญนั่น ได้บุญเออ เนื้อหนังมังสาไอ้พวกนี้สักวันมันก็ต้องสิ้นสลายเพราะฉะนั้นทำบุญทำบุญทำบุญ ทอดผ้าป่าให้พระเนี่ยทอดผ้าป่าให้พระเออมาวัดบ่อยๆนุ่งสั้นห่มสั้น <laughs>